สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพบุญรวีตีข่าวภาคบ่าย ก็กลับมาพบกับ ท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยครับเป็นรายการข่าวแบกการดินรายการข่าวเรียกว่ารายการข่าวตลาดล่างครับ ก็ตามอัธยาศัยผมก็เอาอะไรต่ออะไรมาเล่าให้ฟังเวลานี้เหตุการณ์บ้านเมืองกำลังคึกคักว่าประยุทธ์จะอยู่ได้ไหม ประยุทธ์จะลาออกไหมหรือประยุทธ์จะยุบสภาหรือจะประยุทธ์จะตัดช่องน้อยแต่พอตัวยังไง มีหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เข้าไปต่างๆนานา แล้วแต่มีความรู้สึกยังไงหรือมโนเอายังไง แต่ถามคุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าไม่ท้อถอย ไม่ท้อถอยไม่ลาออก มึงมาไล่กูสินี่พูดไว้นานแล้วไอ้คำว่ามึงมาไล่กูสิแต่วันนี้ ดูท่าทีแล้วชักจะเสียทรงครับ หน้าตาอิดโรยเพราะว่า พี่น้องประชาชนมันตายทุกวันตายทุกวันตายมากขึ้นมากขึ้น ตายมากขึ้นมากขึ้นครับ จากไอ้โรคกระจอกที่รัฐบาลเขาบอกไอ้โรคกระจอกหรือว่าโควิด -19 มีคนป่วยวันละเกือบ 20,000 20,000 ไม่มีท่าทีจะลดขึ้นลงเลย นี่คือเหตุผลสำคัญที่ประยุทธ์จะอยู่ไม่ได้ถ้าเปรียบไปเหมือนกับ ประยุทธ์เนี่ยเหมือนกับผลไม้เน่าอยู่คาต้น เน่าอยู่คาต้นรอจะหล่นเมื่อไหร่ แต่ถ้าหล่นเมื่อไหร่หล่นเองเนี่ยประชาชนมันจะเหยียบย่ำ เขาจะเหยียบย่ำ เพราะคุณเป็นผลไม้ที่ไร้ค่าแล้ว ฉะนั้นก่อนที่มันจะหล่นเนี่ยลาออกก่อนดีไหมลาออกก่อนเถอะดีไหมเพื่อให้คนนับถือ ก็มีคนที่เขาแสดงความคิดเห็นเป็นทางเลือกของพลเอกประยุทธ์ว่า เอางี้ได้ไหม เอางี้ได้ไหมทำตามไหมประยุทธ์ทำตามไหม ผมจะบอกให้ ก่อนที่จะเป็นผลไม้เน่าและหล่นมาให้คนเหยียบย่ำทำอย่างที่คนเขาเป็นกลางๆไม่ต้องฟังฝ่ายค้านไม่ต้องฟังเสื้อแดงไม่ต้องฟังเสื้อเหลืองไม่ต้องฟังสื่อที่เลือกข้าง เอาคนกลางๆวันนี้มีคนกลางๆครับ คุณยันยงพงษ์พาณิชย์นี่ก็เป็นคนกลางๆ ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคิน ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าถึงนาทีนี้ จากการต่อต้านของประชาชนจำนวนมาก น่าจะชัดแจ้งแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่สามารถบริหารประเทศในฐานะนายกอีกต่อไปได้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงต่อประเทศชาติและต่อตัวของพลเอกประยุทธ์ต่อไปผมจึงขอแนะนำขั้นตอนการลงจากตำแหน่งอย่างพอมีเกียรติอย่างคือลงจากตำแหน่งเนี่ยอย่างพอมีเกียรติบ้างดังนี้คือลงแล้วมันอาจจะมีเกียรติบ้างมีเกียรติน้อย แต่มันก็ต้องเหลือเกียรติไว้บ้างแต่ถ้าไม่ลงจากเก้าอี้ล่ะ โดนเขาขับไล่แล้วบางทีอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้ไม่ได้ก็ต้องลี้ภัยอย่างอดีตของผู้นำหลายคนที่ประสบชะตากรรมต้องลี้ภัยเพราะโดนประชาชนไล่อย่าให้ถึงขนาดนั้นใช่ไหม อย่าให้ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ ก็ให้คำแนะนำบอกเอางี้ ให้พลเอกประยุทธ์ประกาศสัญญาต่อประชาชนว่า จะดำเนินการทุกวิถีทางให้มีการแก้รัฐธรรมนูญภายใน2 สัปดาห์ในเรื่องการเข้าสู่อำนาจ โดยตัดอำนาจในการเลือกนายกของสว จะเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้งให้กลับไปตามรัฐธรรมนูญปี 2550 2540 คือให้เปลี่ยนการวิธีเลือกตั้งไปตามรัฐธรรมนูญฉบับเก่าคือ 2540 นี่ประการแรก ประการที่2ที่คุณบรรยงเขาแนะนำพลเอกประยุทธ์ บอกว่าประการที่2จะประกาศยุบสภาทันทีที่ดำเนินการเสร็จข้อหนึ่งคือแก้รัฐธรรมนูญแล้วพอแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาเลย หรือเมื่อชัดเจนว่าการดำเนินการเนี่ยไม่ได้ นะหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เนี่ย อันที่3พลเอกประยุทธ์จะต้องไม่รับการเป็นนายก ไม่ว่าจะรักษาการเพื่อรอการเลือกตั้งใหม่จะยุบสภาก็ยุบไปแต่ต้องไม่รักษาการ นี่คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ ก็ระบุไว้ในเงื่อนไขที่มาแนะนำบอกอันนี้เป็นวิธีการเดียวเท่านั้นที่จะรักษาเกียรติยศของชายชาติทหารที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไว้บ้าง โดยไม่ทำให้ประเทศชาติต้องเสียหายไปมากกว่านี้ประชาชนบางส่วนรวมทั้งตัวผมด้วยก็ยังชื่นชมในความกล้าหาญของท่านท่านจะทำไหมล่ะ ท่านจะทำไหมท่านจะเชื่อใครบ้างไหมหรือท่านไม่เชื่อใคร และวันนี้ก็มีเพื่อนนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาลัยซึ่งเป็นเพื่อนลูกสาวฝาแฝดของพลเอกประยุทธ์ บอกไม่เจอเพื่อนเลยไม่ยอมรับสายโทรศัพท์ซึ่งเป็นลูกคุณประยุทธ์ลูกสาวคุณประยุทธ์ก็เลยทำหนังสือเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์วันนี้ ขอให้พ่อลาออกซะ ขอให้พ่อลาออกเถอะอย่าอยู่เลยเพราะพี่น้องประชาชน เจ็บไข้ได้ป่วยตายมาเยอะแล้ว เพราะบริหารผิดพลาดตลอด เพื่อนของลูกสาวก็เลยแนะนำให้ลูกสาวคุยกับพ่อได้ไหมมันไม่มีทางอื่นเพราะพ่อดื้อ ลูกสาวต้องคุยกับพ่อบอกว่าพ่อพอแล้วให้เขาสรรเสริญเยินยออย่าเป็นผลไม้ที่เน่าคาต้น อย่างน้อยลาออกไปซะก่อนมันก็มีเกียรติยศของชายชาติทหารแต่ถ้าไม่ลาออก เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาจะเหยียบย่ำเวลาหล่นมาจากต้นเป็นผลไม้เน่า ฉะนั้นนิสิตจุฬารุ่นเดียวกับลูกสาวพลเอกประยุทธ์เขาก็ทำจดหมายวันนี้ ชี้แจงเหตุผลต่างๆที่คุณประยุทธ์บริหารผิดพลาดเพราะอยู่มา7 ปีกว่าแล้วนี่ไม่ใช่ไม่ให้โอกาสเขาให้โอกาสแล้วแต่พลเอกประยุทธ์ไม่มีความสามารถในการบริหารชาติบ้านเมืองทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ประสบความสำเร็จคือทำไม่ได้ประสบความสำเร็จไอ้ทำได้แต่ไม่ประสบความสำเร็จก็ควรจะพอได้แล้วควรจะปล่อยให้คนอื่นเขาเข้ามาทำหน้าที่แทนฉะนั้นผมเปรียบเปรยวันนี้ก็คือเปรียบเปรยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเสมือนผลไม้ จะเน่าตาคาต้น เสมือนผลไม้จะเน่าคาต้น ถ้าไม่เก็บออกมาซะก่อน เน่าคาต้นพอเน่าคาต้นหล่น คนก็กินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ก็คนก็เดินเหยียบย่ำไง เดินเหยียบย่ำ จะให้รอถึงวันนั้นไหมล่ะ จะให้รอถึงวันนั้นถ้าไม่รอก็ต้องลาออกหรือคืนอำนาจให้ประชาชนให้เขาตัดสินใจกันใหม่ตามวิถีทางระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อย่างนี้มันจะพอเหลือเกียรติยศความเป็นชายชาติทหารไปบ้าง นี่กราบเรียนกันตรงๆนะครับพูดกันตรงๆนี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่เอาข่าวมาคุยเอาข่าวมาเสนอและเจาะลึกให้ท่านทั้งหลายได้ฟังรอการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ว่า จะออกมาอย่างไง จะออกมาอย่างไงกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้าชมรายการบุญรวีตีข่าววันนี้และช่วยกันกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดแชร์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 กดกระดิ่งด้วยขอบพระคุณจริงๆพรุ่งนี้บ่ายๆพบกันใหม่ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ